Samsung Galaxy Z Fold 2 5G มือถือพับจอได้กลับมาแล้วนะคะ พร้อมดีไซน์พรีเมียมกว่าเดิม เอาใจผู้ใช้งานมากกว่าเดิม และที่สำคัญกางจอได้หลายระดับด้วยค่ะ กลับมาแล้วนะคะสำหรับมือถือจอพับได้จาก Samsung ก็ต้องชื่นชม Samsung นะคะสำหรับการเป็นผู้นำในตลาดเรื่องนี้จริงๆ อย่าง Galaxy Fold รุ่นแรกที่รีวิวไปเนี่ยตอนนั้นเฟื่องก็ชอบมากๆนะคะ แล้วก็มี Z Flip อันนั้นที่เป็นแบบพับแบบเล็กๆ น่ารักฮิตในซีรีส์เกาหลีต่างๆ มากมายนะคะ เหมาะกับผู้หญิงสุดๆ ไปเลย กลับมาอันนี้นะคะเขาใช้ชื่อว่า Galaxy Z Fold 2 5G สังเกตว่ามีการรวมร่างกันนะคะ ระหว่าง Galaxy Fold รุ่นแรกเนาะกับ Galaxy Z Flip ซึ่งความน่ารักของรุ่นนี้เนี่ยจากวิดีโอเปิดตัวนะคะ เราเห็นเลยว่าเขาเนี่ยตั้งใจเก็บ feedback จากผู้ใช้งานจริงๆว่าใช้ 2 รุ่นก่อนหน้าแล้วมันแบบเป็นยังไงบ้าง มีตรงไหนที่อยากจะให้ปรับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งเรื่องของหน้าจอเองดีไซน์ แล้วก็ลักษณะการใช้งานต่างๆ เริ่มจากดีไซน์ก่อนเลยนะคะ ถือด้านหลังแบบนี้ว่าดูเผินๆอุ้ยโน้ต20 หรือเปล่า ไม่ค่ะกางจอได้ใหญ่กว่า <laughs> สังเกตว่าคือเขาอะตั้งใจทำเป็นแบบซีรีส์เดียวกันกับ Note 20 ซีรีส์เลยนะคะ ก็จะมีความแบบคุมโทน ลักษณะการวางกล้องต่างๆ หรือว่าสีเองก็ตามเนี่ย อย่างสีนี้นะคะของจริงก็คือสวยนะคะ เป็นสี Mystic Bronze ใครชอบเข้มๆหน่อยก็จะมีอีกสีหนึ่งชื่อ Mystic Black นะคะ ส่วนสันตรงนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะ มีแบบสีเหลืองสีอะไรเงี้ยสามารถฉูดฉาดได้ ทีนี้มาที่ดีไซน์ที่เกี่ยวกับการใช้งานกันบ้างค่ะ เห็นได้ชัดว่าเปลี่ยนไปเลยคือหน้าจอด้านนอกตรงนี้นะคะ อย่าง Galaxy Fold รุ่นแรกเนาะมันก็จะเป็นแบบเล็กๆ อยู่แค่นี้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นหน้าจอแบบเต็มตานะคะทำให้การใช้งานเวลาที่แบบเป็นฝาพับครึ่งแบบเนี้ยเราสามารถใช้งานได้สมจริงมากขึ้น พับเนี่ยอาจจะรู้สึกหนานิดนึงเวลาถือใช่ไหมเพราะว่ามันก็เป็นการแบบซ้อน 2 อัน แต่ก็ไม่ได้แบบหนาหนักจนรับไม่ได้ แต่พอกางออกมาแบบนี้ปุ๊บปั้งบาง แล้วก็ทำงานได้เต็มตามากขึ้นกว่ารุ่นที่แล้วนะคะ แล้วก็สังเกตว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปเลยเนี่ยคือตรงหน้าจอตรงนี้ที่เป็นที่วางกล้องค่ะ อย่างรุ่น Galaxy Fold รุ่นแรกเนี่ยก็คือเขาจะเป็นแบบมีแบบปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยใช่ปะแล้วเป็น 2 กล้องทำให้แบบกินพื้นที่หน้าจอไปค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่ากล้องของรุ่นนี้คือเขาเปลี่ยนเป็นแบบ Infinity O Display นะคะ ก็คือเป็นแบบรูกลมๆ อยู่ด้านนี้อันเดียว ส่วนตรงกลางจอนะคะ ที่มันสามารถพับได้แบบนี้นะคะ เป็นแบบความกลัวตั้งแต่รุ่นที่แล้วว่ามันจะแบบไม่แข็งแรงหรือเปล่านะคะ มันจะพับแล้วมันแตกง่ายหรือเปล่า จริงๆเขายังใช้เทคโนโลยีที่เป็น Ultra Thin Glass Technology อยู่นะคะ ซึ่ง Ultra Thin Glass นี่นะคะก็เป็นเทคโนโลยีจาก Samsung เองนะ มีทั้งใน Fold รุ่นแรกแล้วก็ Z Flip นะคะ ก็จะเป็นจอที่แบบหยุ่นๆหน่อย รุ่นนี้นะคะเขามีการใส่กระจกเข้ามาป้องกันอีกชั้นหนึ่งก่อนที่จะเจอกับ Ultra Thin Glass ทำให้ feeling เวลาจับต่างๆเนี่ยก็คือแข็งแรงขึ้นนะคะ เป็นรอยยากขึ้นรู้สึกว่าแบบมัน firm ขึ้นกว่ารุ่นแรกนะคะ แล้วก็เขาก็มีแอบติดฟิล์มบางๆ มาตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ติดมาให้แล้วก็ไม่ลอกออกนะคะ ส่วนความลื่นของหน้าจอรุ่นนี้นะคะ อยู่ที่ 120 Hz ซึ่งเขาเนี่ยเป็น adaptive refresh rate คือถ้าสมมติว่าเราเล่นเกมดูหนังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเขาก็จะปรับ frame rate ให้มันดูลื่นๆ ใช่ไหมไม่กระตุก เรื่องดีไซน์ผ่านไปแล้วนะคะ เป็นมือถือจอพับได้ก็ต้องมาแคร์เรื่องของการพับจอกันบ้าง รุ่นนี้เนี่ยปรับอย่างใหญ่หลวงเลยค่ะ เพราะว่าอย่างรุ่น 4 รุ่นแรกนะคะ เราก็สามารถที่จะแบบนี้พับครึ่งปิดใช่ไหมเป็นเหมือนแบบ 3 ระดับตึกตึกตึกแต่ว่ารุ่นนี้ค่ะสังเกตว่าเขาทำข้อต่อที่มันแบบแข็งแรงมากขึ้น firm ขึ้นนะคะ มีเทคโนโลยีที่เขาใส่ใจเกี่ยวกับตรงนี้เยอะมากๆทำให้เวลาที่กางออกไปเนี่ยคือมันกางได้หลายระดับแบบแล้วแต่ใจเราเลยแบบไม่ได้แบบต้องแบบหยุดกึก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 สะดุดตรงไหน นอกจากจะกางได้ทุกระดับรองรับการใช้งานแบบหลากหลายแล้วเนี่ยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยตรงข้อต่อเขายังมีขนแปรงปัดฝุ่นเหมือนกับตัว Z Flip เลยนะคะ ซึ่งคอยทำความสะอาดปัดฝุ่นออกจากตัวข้อต่อ แล้วก็มีแผ่นไฟเบอร์ค่ะ คอยกันไม่ให้ฝุ่นเข้าไปข้างในจอด้วย ซึ่งตัวอย่างของการใช้จอนะคะ ก็ยกมาง่ายๆแบบ 4 แบบนะคะ แบบแรกนี่ลองกางขึ้นมาแบบนี้นะคะฟรึบเอ็นเยอะๆหน่อย อันนี้อาจจะเหมาะกับแบบการวิดีโอคอลนะคะ ประชุมอะไรต่างๆ หรือว่าจะกาง 90 องศาแบบนี้ไว้ดูของดูคลิปก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นการตั้งแนวนี้นะคะ เพื่อถ่ายคลิปตัวเองแบบนี้ก็ได้ ไม่ต้องมีขาตั้งกล้องค่ะ หรือถ้าใครเป็นสายแบบชอบดูซีรีส์เราก็สามารถที่จะแบบ อันนี้แบบย่านจอใหญ่ใช่ปะไม่ชอบเท่าไหร่อุ้ยถือมันเมื่อยค่ะ อยากจะแบบทำงานอยู่ แล้วเราก็ปิดจอมาปุ๊บมัน sync ใช่ปะอยากจะดูแค่นี้ นี่ค่ะ ก็จะตอบโจทย์เรา หรือในกรณีที่เราทำ multitask เราก็สามารถแบบเห็นจอตรงนี้อันนึง แล้วก็อันนี้แบบสะดวกกับการใช้งานของเราอีกจอหนึ่งได้เช่นเดียวกัน การทำงาน multitask ในจอนี้เนี่ยก็ทำได้หลากหลายมากๆ แล้วก็น่าจะเหมาะกับคนยุคนี้มากๆเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นใช่ไหมคะ การทำงานของเราบางทีก็ต้องเปิดเอกสารบ้าง ดูตารางคิวงานในปฏิทินบ้าง เปิดเว็บหาข้อมูล ดูโอปป้าไปด้วยอีกหน้าต่างหนึ่งบ้าง จริงๆ แค่ 2 หน้าต่างก็แน่นแล้ว จะไปเปิดแท็บเล็ตก็จริงจังไปค่ะ แต่ว่าเครื่องนี้สามารถแบ่งจอได้หลายแบบตามการใช้งานของเราเลยนะคะ วิธีใช้ค่ะ อย่างเช่น ฝั่งหนึ่งเปิด YouTube ข้างล่างตรวจงานไปด้วยก็ได้ หรือว่าแบ่ง 3 จอแบบนี้ก็ได้ค่ะหรือว่าอีกแอปนะคะ แค่เปิดเล่นๆ เป็นหน้าต่างลอยก็ทำได้ Layout ข้างในแอปเนี่ยก็จะเป็นแบบแท็บเล็ตมองง่ายนะคะ แล้วเขาก็ดีลกับทาง Microsoft ด้วยนะคะทำให้ใช้แอปเอกสารแบบ Multitask แบบนี้ได้ด้วยค่ะ ติดมากับเครื่องเลย อันนี้ถือว่าเป็นจุดแตกต่างนะคะ มาดูเรื่องของกล้องกันบ้างค่ะ รุ่นนี้ให้กล้องมาถึง 5 ตัวเลยนะคะ มีตรงนี้ 1 อันตึ๊บตรงนี้อีก 1 อันข้างในตึ๊บตรงนี้อีก 3 อันค่ะ รวมเป็น 5 กล้องนะคะดังนั้นเวลาการถ่ายรูปเนี่ยก็รองรับการถ่ายรูปหลายแบบนะคะ อันนี้ก็แบบเซลฟี่จากกล้องข้างในฟึบถ่ายไปด้วยเลยกันนะ หรือว่าเราจะพับจอนี่พับปุ๊บมันก็ขึ้นมาเลยเห็นปะเซลฟี่แบบนี้ก็ได้นะคะ ปั๊บนี่ค่ะเขาบอกว่าเราสามารถถ่ายเซลฟี่ด้วยกล้องหลังได้ด้วย คือใช้ประสิทธิภาพของกล้องนี้นะคะ ในการที่ถ่ายเซลฟี่ก็ทำให้แบบเราได้กล้องหลังที่มีคุณภาพสูงกว่ากล้องกลมๆ แล้วก็ถ่ายหน้าเราได้ด้วย และที่เจ๋งกว่านั้นก็คือนี่เหมือนถ่ายรูปเพื่อนปกติด้วยกล้องหลังใช่ไหมคะ แต่ว่าก็จะมี display ขึ้นมาตรงนี้นะคะปุ๊บอุ๊ย รูปเป็นยังไงบ้าง อันนี้เหมาะมากๆสำหรับผู้หญิงก็สามารถแบบ compose ได้หรือยังขยับหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเห็นตัวเองได้ด้วยนะคะ ตอบโจทย์ค่ะ แล้วก็ไหนๆพูดถึงสาย IG แล้วนะคะ ก็มีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่เป็นฟีเจอร์ของ Samsung เนาะมันคือฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Single Take นะคะ อันนี้คือเหมือนเป็นการแบบ Record วิดีโอยาวไปเลยหนึ่งครั้ง แล้วเขาก็จะประมวลผลออกมาเป็นทั้งวิดีโอ ภาพที่แบบนี่คือ best shot ที่เราควรได้เป็นบูมเมอแรงอะไรเงี้ยแต่งสีให้เรียบร้อย เรื่องของกล้องเนี่ยอาจจากที่เฟื่องลอง test แล้วรู้สึกนิดนึงว่ากล้อง drop ลงกว่ารุ่นที่แล้วหน่อยนึงนะคะ สามารถไปดู vlog โอมาคาเซย้อนหลังได้นะคะ เฟื่องใช้ Galaxy 4 ไปถ่ายทั้งคลิปเลย อันนั้นก็คือแบบ happy มากกล้องหน้าอะไรต่างๆ ดี รุ่นนี้เนี่ยก็ยังโอเคอยู่นะคะ แต่ว่ากล้องคุณภาพภาพนิ่งเนี่ยอาจจะ drop ลงมาต้อยหนึ่ง แต่ก็แลกมาด้วยการประมวลผลภาพเป็น JPEG ที่ได้ความขาวใสอมชมพูค่อนข้างถูกใจสาวๆ อยู่เหมือนกัน รวมไปถึงรุ่นนี้นะคะ ก็มี Pro Video Mode มาด้วยนะคะ ก็คือการถ่ายวิดีโอให้แบบ professional ขึ้น มีการเลือกซูมเสียงได้ มีการล็อกตามตัวเราได้ด้วย ก็ถือว่ายกระดับไลฟ์สไตล์คนชอบถ่าย vlog ค่ะ มาในเรื่องสเปคแล้วก็แบตเตอรี่กันบ้างค่ะ ว่าเอ๊จอเยอะใหญ่ขนาดนี้ใช้งานได้นานไหมเล่นเกมลื่นหรือเปล่านะคะเริ่มที่สเปคก่อนเขาใช้เป็นชิปเซ็ต Snapdragon 865 Plus ค่ะ เป็น CPU ระดับท็อปสุดเลยนะคะ แรมให้มา 12 กิกตอบโจทย์คนทำงานเยอะนะคะ Multitask เนี่ยเอาอยู่ ความจุให้มาอยู่ที่ 256 กิกนะคะ แต่ว่าใส่ Memory Card เพิ่มไม่ได้นะคะ ก็แนะนำถ้าใครเก็บข้อมูลเยอะก็ใช้คลาวด์เก็บข้อมูลกันได้นะคะ ส่วนซิมการ์ดนะคะใช้งานได้ 2 ซิม แบบปกติ 1 ซิม แล้วก็ eSIM ได้อีก 1 ซิมค่ะ และรุ่นนี้พอมันมี 5G แล้วเฟื่องใส่ซิมเข้าไปปั๊บเขาบอกเลยว่าโทรศัพท์ของคุณรองรับ 5G แล้วสนใจเปิดลองใช้งานไหม ก็เลยได้ลองใช้มาแล้วนะคะ ลองดูหนังดูอะไรไป ส่วนตัวก็คือแอบบอกนิดนึงได้ไหมว่ามันอาจจะยังไม่ได้แบบรู้สึกต่าง แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะมันยังไม่ได้เป็นการเดบิวต์ 5G แบบ full stream นะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะใช้ 5G ก่อนใครเนี่ยรุ่นนี้ก็รองรับแล้วก็เขียนแบบตรงนี้เลย 5G ส่วนเรื่องของการเล่นเกมค่ะ ก็จริงๆ ไม่ใช่ target segment ของเครื่องนี้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าดูจากสเปคที่ให้มาแล้วเนี่ยก็น่าจะสามารถทำได้ แล้วก็อาจจะมีหลายคนอยากรู้ค่ะ แล้วก็เลยให้สาวเกมเมอร์ของเรานะคะ น้องออยลดาไป test เล่นเกมกันตัดภาพไปดูเลยค่ะ
นี่ก็เข้ามาในเกม ROV นะคะ สิ่งแรกที่เห็นเลยก็คือหน้าจอเนี่ยจะเหมือนว่าเขา crop จอ เพราะว่าถ้าเราดูจากรูป background นะ มันจะเหมือนว่ามันจะมีต่ออยู่ตรงนี้ ส่วนถ้าเกิดเราใช้เป็นหน้าจอด้านหน้าล่ะ จะเป็นยังไง นี่ก็คือจอยืดเลยนะ เล่นไม่ได้ ต้องเล่นหน้าจอใหญ่นะคะ อันนี้ขอบอกนิดนึงว่าเวลาเราเล่นเนี่ยมือเราจะไปอยู่ตรงที่ตำแหน่งลำโพงทำให้ปิดลำโพง ต้องผายมือนิดนึง หรือว่าจะเปลี่ยนมาเป็นด้านนี้ มือก็จะมาโดนกับตัวกล้องนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ถูกออกแบบมาให้สำหรับเล่นเกมเท่าไหร่ซึ่งเอาว่าจริงๆแล้วภาพจริงน่าจะเห็นได้ใหญ่กว่านี้ ก็อาจจะทำให้วิสัยทัศน์ในการเล่นเกมของเราลดลงนะคะ แต่ว่าการเล่นลื่นไหลดีค่ะ สามารถเล่นใน refresh rate สูงๆได้เลย นี่ชนะแล้ว เย้
ส่วนแบตเตอรี่นะคะให้มาอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมถ้าใช้เล่นโซเชียลปกติตรวจงานอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถอยู่ได้ยาวๆทั้งวันนะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบเน้นดูหนังฆ่าเวลาบนรถหรืออะไรหลายๆอย่างหน่อยเนี่ยก็อาจจะแบตยวบไวนิดนึงนะคะ ก็อาจจะพกที่ชาร์จไประหว่างวันก็จะดี แต่ว่าที่ชาร์จเนี่ยเขาก็มีเป็นแบบ fast charging มาให้นะคะ แล้วก็มีการรองรับแบบ wireless charging ด้วยก็จาก 0 ถึงประมาณ 50% ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆค่ะ สรุปจากการใช้งานจริงนะคะ ข้อดีก็คือมันเป็นเหมือนแบบแท็บเล็ตคือสามารถเป็น phone บวกแท็บเล็ตในตัวได้จริงๆนะคะ จะทำงานจอเล็กเต็มตามากขึ้นเทียบจากรุ่นเดิม จะกางเป็นจอใหญ่ก็ตอบโจทย์คนที่แบบต้องอ่านข่าวหรือทำอะไรเยอะๆ ก็ฟินพิมพ์โซเชียลอะไรเงี้ยสำหรับ Entertainment นะคะ ดูภาพเสียงเนี่ยคมชัดมีระบบ Dolby Atmos นะส่วนข้อสังเกตก็มีนิดหน่อยนะคะ อันดับแรกคือเขาไม่มีกันน้ำกันฝุ่นมาให้นะคะ ใช้ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็เรื่องของน้ำหนักค่ะ ถ้าสมมติใช้เป็นแบบอย่างเงี้ยมือเดียวใช้เป็นนานๆเนี่ยถือก็แอบเมื่อยนิดๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างหนาแล้วก็หนักกว่ามือถือปกติใช่ไหมคะ แนะนำว่าใช้ถ้าใครใช้แบบจอกลางได้บ่อยๆเนี่ยก็จะตอบโจทย์กับเรามากขึ้นนะคะ มีเรื่องของการเปิดยากขึ้นนิดหน่อยเนี่ยเปิดมือเดียวไม่ได้เลยใครเก่งกว่าสามารถทำหน่อยนะอุ๊ยนี่ไงได้นิดหน่อยแนะนำเป็น2มือนะคะ ก็จะสะดวกสบายกว่า แล้วก็ระวังลื่นนะคะ <laughs> เพราะผิวมันแบบลื่นปลืดเลย ส่วนหลายคนอาจจะสงสัยว่าอุ๊ยแล้วรอยพับมันเห็นชัดหรือเปล่านะคะ ก็ถ้าตั้งใจดูเนี่ยมันก็เห็นอยู่นะ แต่ว่าดูเต็มๆก็อ่ะไม่ได้เห็นอะไรนะคะใส่ IG ก็โอเค ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นรอยบากอะไรมากมาย แล้วก็นิดนึงค่ะ จอนอกเนี่ยมันพิมพ์เต็มตาขึ้นสะดวกขึ้นจริง แต่ว่าพอมันแบบไซส์มันถูกหดมาเล็กเป็นแบบพับครึ่งแบบนี้เนาะทำให้เวลาที่เราพิมพ์เนี่ยมันก็อาจจะแบบตัวเล็กมาก โดยสรุปของสรุปนะคะ เฟื่องก็ว่า Galaxy Z Fold 2 5G เครื่องนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับนักธุรกิจเนาะเพราะว่าอาจจะด้วย range ราคาแล้วก็ดีไซน์ต่างๆที่ออกแบบมาเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่ทำงานหลายๆอย่างแทนจะต้องพกแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งโทรศัพท์เครื่องหนึ่งอันนี้ก็ตอบโจทย์เลยราคานะคะก็ 69,990 บาท ก็จะแบบเป็น range ที่ถ้าเป็นผู้บริหารใช้อะไรเงี้ยคือแบบจะคุ้ม ซึ่งสำหรับคนทั่วไปใช้งานแบบ basic ปกติอะไรเงี้ยก็คืออาจจะยังไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้นนะคะ เทียบกับราคาเกือบ 70,000 บาท ก็อาจจะต้องรอเวอร์ชันที่แบบนวัตกรรมมันราคาย่อมเยาลงมาอีกนิดนึง แต่จริงๆเฟื่องเชียร์รู้ป่ะจริงๆอ่ะเฟื่องอยากให้รุ่นเนี้ยมือถือจอพับได้เนี่ยมีปากกามากเลย ถ้ามันเป็น Z Fold แบบ pen อ่ะคือจะแบบ ที่สุดของที่สุดรอใช้นะคะซัมซุง <laughs> ประมาณนี้ค่ะทุกคนก็ใครได้มีโอกาสลองใช้แล้วเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้ หรือว่าถ้าใครอยากถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ถามมาได้เพราะว่าเฟื่องคิดว่าจะลองมาเปลี่ยนใช้เครื่องนี้ไปเรื่อยๆเผื่อได้แบบ insight อะไรเพิ่มเติมถามมาได้อีกนะคะ ใครสนใจไปลองจับกันได้ที่ช็อปนะคะเขาก็จะมีโปรแบบที่เห็นแบบลดเยอะๆเนี่ยก็มีลดไปเกือบ 20,000 เลยนะคะ แล้วก็มีการแถม Galaxy Buds ประมาณนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe See First สั่นกระดิ่งด้วยนะคะคอนเทนต์ของเราจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวเทคโนโลยีที่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะคะ ไปแล้วค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับโลกเทคโนโลยีไปด้วยกันค่ะ